สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อความ สิบแปด จิตวิทยา อยากได้ดีให้โกหกสมองค่ะ ซึ่งเขาเสนอเทคนิคทางจิตวิทยาหลายอย่างเลยนะสำหรับปรับความคิด ปรับพฤติกรรมพัฒนาตัวเอง เป็นการสำรวจจากข้อมูลที่เราได้มานี่แหละค่ะ
ครับ น่าสนใจครับ มันเหมือนกับว่าเราจะมาดูกันว่าไอ้คำพูดหรือความคิดที่เราคุยกับตัวเองเนี่ยนะ มันเอามาใช้เป็นเครื่องมือ เอ่อปรับความรู้สึก ปรับการกระทำเราได้ยังไงบ้าง คล้ายๆ กับการใช้เทคนิคทางความคิดมาช่วยนำทางสมองเราอะนะครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นแรกที่แบบสะดุดตาเลยคือเรื่องสร้างความมั่นใจด้วยการกระทำในข้อความเล่าเรื่องเพื่อนคนหนึ่งที่กลัวสัมภาษณ์งานมาก แต่ก็แกล้งทำเป็นมั่นใจสุดๆเลย แบบเยืดตัวพูดจาฉาดฉาน
อืม
แล้วผลคือได้งานนั้นจริง ๆนะคะ แค่เปลี่ยนท่าทางภายนอกเนี่ย มันส่งผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ประเด็นนี้มันชี้ให้เห็นกลไกที่เอ่อน่าทึ่งเหมือนกันนะ คือร่างกายกับจิตใจเราเนี่ยมันเชื่อมกันอยู่ พอเราสั่งให้ร่างกายแสดงท่าทางมั่นใจ เช่น ยืนตัวตรง อกผายไหล่ผึ่ง
ค่ะ
ร่างกายมันเหมือนส่งสัญญาณบางอย่างกลับไปบอกสมองว่าแบบ เฮ้ย เราโอเคนะ เรามั่นใจ แล้วสมองก็อาจจะคล้อยตามทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นมาจริง ๆ ได้ครับ เหมือนใช้ร่างกายเรานี่แหละ มาแฮกจิตใจเรานิดนึง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ใช้กายนำใจนี่เอง งั้นเชื่อมไปอีกเทคนิคที่ว่าฉลาดมากๆเลยคือแค่ ห้า นาทีในข้อ หก ที่เอาไว้หลอกตัวเองให้เริ่มทำสิ่งที่แบบขี้เกียจอะค่ะ อย่างเก็บห้องหรือทำงานค้างๆ
ครับครับ
บอกตัวเองว่าทำแป๊บเดียว ห้า นาทีพอ พอเริ่มปุ๊บมันง่าย มันก็มักจะทำต่อไปได้เอง
ใช่เลยครับ
แล้วก็มีอีกอันคือ เปลี่ยนคำเรียกจากปัญหาเป็นเรื่องท้าทาย อันเนี้ยแค่เปลี่ยนคำพูดมันช่วยเปลี่ยนความรู้สึกได้จริงแค่ไหนคะ หรือว่ามันแค่ปลอบใจเราไปงั้น
เอ่อเทคนิค ห้า นาทีนี่มันช่วยทลายกำแพงความรู้สึกต่อต้านตอนเริ่มต้นได้ดีมากครับ ทำให้ก้าวแรกมันดูไม่น่ากลัว ไม่หนักหนา
ๆ จริงค่ะ
ส่วนการเปลี่ยนคำเรียกปัญหาเป็นความท้าทายเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่แค่การปลอบใจนะ แต่มันคือการใช้พลังของภาษามาช่วยปรับกรอบความคิด หรือ reframing อย่างมีสตินะครับ
ปรับกรอบความคิด
ครับ พอเราเรียกมันว่าความท้าทาย สมองเราจะมองสถานการณ์นั้นเปลี่ยนไปเลย อาจจะมองคล้ายๆเกม หรือเป็นโอกาสให้เราได้ลอง แทนที่จะมองเป็นภาระหนักๆที่ต้องแบก
อืม จริงด้วยค่ะ พอพูดถึงปรับมุมมองเนี่ย อีกข้อที่น่าคิดเหมือนกันคือข้อ ห้า ที่เขาบอกว่าเวลาทำพลาดให้บอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการเรียนรู้ คือฟังดูดีมากเลยนะคะ แต่ในชีวิตจริงอะเวลาพลาดขึ้นมา มันก็เฟล มันก็รู้สึกแย่มากๆ การจะบอกตัวเองแบบนี้ให้เชื่อจริง ๆ อืม คงต้องอาศัยกำลังใจเยอะเหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ คือการเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวนี่ ต้องฝึกฝนครับ ไม่ใช่พูดครั้งเดียวแล้วจะเปลี่ยนได้เลย แต่มันสำคัญมากต่อการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความเข้มแข็งทางใจ หรือ resilience ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเอ่อเราสร้างกล้ามเนื้อให้จิตใจเรานะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
การมองความผิดพลาดเป็นบทเรียนเนี่ย มันช่วยให้สมองไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิดหรือความกลัวนานเกินไป แต่เปลี่ยนไปสู่โหมดของการเรียนรู้แล้วก็เติบโตทำให้เราล้มแล้วลุกได้เร็วขึ้น ไม่ใช่แค่พยายามจะไม่ล้มอย่างเดียว
เข้าใจภาพเลยค่ะ เหมือนสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจเราเนอะ ทีนี้มาถึงเรื่องเป้าหมายกับการจินตนาการบ้างค่ะ ข้อ เก้า บอกให้เขียนเป้าหมายเหมือนมันสำเร็จไปแล้ว เช่น ฉันมีรายได้อะไรแบบนี้ กับข้อ สิบแปด ที่ให้ซ้อมความสำเร็จไว้ก่อน คือให้นึกภาพตัวเองตอนทำสำเร็จให้ชัดเจนไปเลย สองอย่างนี้มันดูคล้ายๆกันอธิษฐานหรือเปล่าคะ หรือมันมีหลักการอะไรอยู่เบื้องหลัง
ฮะไม่เชิงว่าเป็นเรื่องเวทมนต์หรอกครับ แต่มองได้ว่ามันเป็นการเตรียมหรือปูทางให้สมองเรามากกว่า การเขียนเป้าหมายแบบนั้น หรือการนึกภาพความสำเร็จบ่อยๆ ชัดๆ เนี่ยนะ มันอาจจะช่วยตอกย้ำเป้าหมายลงไปในระดับเอ่อจิตใต้สำนึก
อืม
ทำให้สมองเราเหมือนกับถูกตั้งโปรแกรมให้พร้อมสังเกตเห็นโอกาส หรือจดจำสิ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายนั้นได้ง่ายขึ้น เหมือนเราตั้งเข็มทิศให้สมองว่าเราจะเดินไปทางนี้นะ ประมาณนั้นครับ
สรุปแล้วนะคะ เทคนิคต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย หัวใจสำคัญก็คือ การที่เราสามารถใช้ความคิดและคำพูดที่เราคุยกับตัวเองนี่แหละ มาเป็นเครื่องมือในการปรับจูน หรือชี้นำอารมณ์ ความรู้สึก แรงจูงใจ แล้วก็พฤติกรรมของเรา ให้มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นได้
ใช่เลยครับ แก่นของมันคือการรู้ตัว หรือมี awareness ว่าเรากำลังคิดอะไรกำลังพูดอะไรกับตัวเองอยู่ ไอ้ที่เรียกว่า self talk นะครับ แล้วก็เลือกใช้ความคิดคำพูดเหล่านั้น อย่างมีสติมีเป้าหมาย เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นในชีวิตเราเอง
แต่ก็น่าคิดต่อนะคะว่าเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการใช้เทคนิคพวกนี้เพื่อสร้างกำลังใจ สร้างพลังบวก กับการที่มันกลายเป็นการหลอกตัวเองจนเรามองไม่เห็นความเป็นจริงไปเลย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
นั่นเป็นคำถามที่ดีและสำคัญมากครับ ที่เราต้องคอยตระหนักอยู่เสมอเลย และอาจจะทิ้งท้ายให้ลองไปสำรวจกับตัวเองดูนะครับว่า มีเทคนิคเล็ก ๆ ข้อไหนในบรรดาที่เราคุยกันเนี่ย ที่รู้สึกว่าเออ น่าจะลองเอาไปปรับใช้ดู หรือแค่ลองสังเกตผลกับตัวเองเล่น ๆ ก็ได้ เพื่อจะได้เห็นว่าความคิดของเรานี่มันมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันเราได้มากน้อยแค่ไหนกันนะครับ